นะครับเข้าสู่ช่วงต้องมโนครับทุกคนครับ
มาดู ปรบมือ
มันเป็นงานที่ยากนะเว้ยพี่คนธรรมดาไม่สามารถทำได้หรอกคุณต้องคิดผ่านสเปริซึม
จุด
เฮ้ยมาอีกแล้วสมิซึม
ใส่มาปุ๊บ
จะเที่ยงคืนแล้วนะไอ้เหี้ย
ประตูแรกที่ขึ้นมาเนี่ย
โอ้โหมาแล้วมาแล้ว
มันไม่ได้เกิดจากการต่อจากแนวรับ
เฮ้ย
มันเกิดจากการที่ pressing แดนบนด้วยพี่
อ๋อ
pressing ปุ๊บคายฮาวเวิร์ดขยัน
อ่ะ
ตัดบอลลอดดากนักเตะลูตันหนึ่งจังหวะก่อนจะ ไขว้
ควายด้วย เจ็ดแมม
ใจ
มึงไม่ได้ดูเกมล่าสุดเหรอมันจับบอลยังลั่นเลยนะ
ทำท่าว่าจะยิงจากแถวสองเลยแต่ไม่ยิง
เอาไปกับตัน
ปั่นไซก้อย
แล้ว
ให้แวร์เนอร์
นี่คือประตูแรก ไอ้เหี้ยประตูที่สี่ไม่ตีสองเลยเหรอเนี่ย
มง แวร์เนอร์
ไม่โน่
ไอ้สัตว์แวนโน่คือใครเอาแวนโน่ก่อนไอ้เหี้ยนั่นนักเตะใหม่ เป็นน้องแวนเนอร์
แวร์เนอร์มงสวนเข้าไป 1-0 ขึ้นนำ
โอ้นี่ 1-0 นะเอา
ในช่วงตั้งแต่10 นาทีแรกที่ลูตันทาวยัง
เมื่อกี้ใครไขว้นะกูลืมแล้ว
ฮาวเวิร์ดก็ นั่นแหละ
โอ้
1-0 จังหวะนี้จะเป็นทางฝั่งของเกป้า
เกป้า
ออกมานอกกรอบเขตโทษ
เอ้ย
ของตัวเองนะของตัวเราเอง
นางออกไปโทษด้วย
แล้วเปิดบอล
ออกมาทำเหี้ยอะไรต้นที
<laughs> แ
คนบอกชิบหายตี 3จะจบไหมครับ
ล้วเปิดบอลยาวๆ
เปิดยาว
ข้ามหัวเซนเตอร์ฮาล์ฟของลูตัน4
ขาด
คน
จากเกป้ายกข้ามกองหลัง
จากเกป้าไปเลยฟุตบอลเป็นอย่างนี้แล้ว แล้วคนที่จะสอดมาคือเมสันเมาส์ครับจากแถว2เขามองการไกล
ลูกขยัน
ไม่พักเลยเหรอไม่สามารถเล่นอีก
ลงอยู่แล้ว
และอีกจับบอลลงหนึ่งจังหวะล็อกหลบประตู
ล็อกหลบประตูด้วย
ล็อกหลบเนียนๆแล้วก็ทำเป็นแบบจะแอค แล้วก็ยิงเบาๆเข้าไป
โอ
2-0 จบครึ่งแรก
้
2-0 จอร์จินโญ่
2-2เมื่อกี้มาดูแล้ว
โฮบอลทางซ้ายทางขวา
อ่า อ่า
จ่ายบอลแบบนักเตะลูตันมองไม่ออกอ่ะจะจ่ายบอลไวจัด
ไวจัด
อ่า
จ่ายเสร็จปุ๊บทางฝั่งซ้ายเกมนี้เป็นคอลัมน์ฮัสสันโอดอยผมลืมบอกไปว่าเขาลง
อ่า อ่า
โอ ดอยลงมาปุ๊บโชว์สเต็ปลากเลยที่พี่บอกว่าตอนเด็กเขาเก่งขนาดไหน
หลบ7 หลบ8
อ่าอ่า อ่าอ่า
แล้วเราจะได้เห็นเขาแบบนั้นในเกมที่เจอลูตันไว้พี่
หลุดเข้าไปยิง
น่าจะหลบในประมาณผมเนี่ยมี 5 ตัว
แน่นะ โอ้
โอ้โห
แบ็ค
ไอสัตว์นักเตะหรือกลวยเอาดีๆ
ขวาลูตัน
คนหรือแหน่เนี่ยหลบไวจัง
แบ็คขวาลูตันโดนก่อน กองมิดฟิลด์ตัวรับโดนอีกแต่รอดดัก
แบ็คขวาลูตันแล้วเราเล่นฝั่งไหน
โอดอยเล่นฝั่งซ้ายไง
อ๋อโอเคโอเค
อ่า
ตัด ยึกยึกยักยักปุ๊บปุ๊บลอดดักคู่เซนเตอร์
ไอผ่านไอโรเบิร์ตเบลิโคนะ
ใช่แหละ
เหี้ย
ก่อนที่จะล็อกหลบโกไม่ยิงด้วย
เราว่าจะแพ้ อุ้ยแล้วโกหลบโกไอ้เหี้ยโกเป็นใครเนี่ยหลบได้
ไม่ยิงเพราะว่าพี่ชายอย่างแทมมี่ขอเฮ้ยเฮ้ย
ต้องมีสำเนียงมีสำเนียง
โอดอย โอดอย you come in นี่
อ่า
ปาดปุ๊บแทมมี่ใช้หัวไถเข้าไป
กูขอเลยนะจบ 3-0 ได้ไหม
จบกูได้จบกูได้ตัด
กูขอ 3-0 ได้ไหม
3-0 จังหวะที่วูฟแฮมตัน วิลเลียมโจเซ่กองหน้าของเขา
นี่
บางบอลโดนลูดิเกอร์ สกิด
อาจจะให้มีบทบาทให้ได้รูดิเกอร์
ปุ๊บจ่ายต่อให้จอร์จินโญ่
แต่สภาพจริงคือสะกิดเสียจุดโทษ
จอร์จินโญ่ปุ๊บออกบอลไปที่ฮัสสันโอดอย
โอ้ออกขวา
โอดอยลักตัด
ลากตัด
ให้ฮาวาส ไขว้ทะลุดาก คิดโคดี้
คิดโคดี้
ใช่ปะ
คอนนอร์โคดี้
<laughs> ทะลุให้ตีโมแวร์เนอร์ลูกเก่ง
ครับ
แต่หลบผู้รักษาประตูปุ๊บยิงแบบคมกริบ
ผมทวนแบบเร็วๆลูดิเกอร์จอร์จินโยฮัตสันโอดอยเลี้ยงตัดให้ฮาวแวตลอดดากตีโบเวเดอร์หลบโกยิงเข้า
มึงยังจำได้มึงไปถามมันมันจำไม่ได้เชื่อกู
1-0 มาแล้ว
อ่า
เบนชีเวลกระชากสุดเส้นตบเข้ามา แวร์เนอร์ข้ามหลอก
ไม่โยนให้หมงแล้ว
มาโยนตบมาปุ๊บลอดดาบ
ไม่โยนแล้ว cut back
ขอดี
รอดจากคอดี้
โรนัลโดนี่
<laughs> ลอดดาบขอดี
ไอ้สัตว์คอดี้ทำบุญเถอะไอ้
ปุ๊บลอดดาบปุ๊บแวร์เนอร์ไม่ยิงเว้ย
คือลูกแรกรอดดักก็โดนปิดตัวออกแล้ว
แวร์เนอร์ไม่ยิง
สกายบูบอกไม่น่าเชื่อว่ามึงจะพากเจลีกได้ต่อ
ซ้ายมาเข้าซ้ายฮาวเวิร์ส โป้งเดียว
เสียบสามเหลี่ยม
ข้ามขาน
อ้าวเฮียเอ้ยต้องเริ่มใหม่
พูดเล่น
แล้วต้องมาไล่กันใหม่โอ
<laughs> โป้งเดียว
้ย
เข้าไหม
เข้า
โอเคจบ
จบ 2-0 ผมว่าเกมเนี้ยเชลซีเรา
ตอนนี้เห็นภาพยังว่า
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนต้องให้ทุกคนแฮชแท็กมาก่อนว่าต้องมโน
ต้องมนวยโค
ถ้า
ครึ่งแรกเกมจะดูอึดอัด
ลองทายสกอร์กันมา
มูรินโญ่เล่นเกมรับเยอะ
แสดงว่าเล่นรถบัส
เราก็ไม่สามารถที่จะเจาะได้ขนาดนั้นเราก็จะถ่ายบอลถ่ายไปมา
เริ่มที่ใคร
มีโอกาสจะถ่ายบอลเกินสถิติเดิม
เฮ้ยเหรอ
ครั้งนี้แล้ว800 ครั้ง ครั้งนี้เป็นพัน
เฮ้ย
มึงจะถ่ายที่อะไรถ่ายบอลฮะมึงไม่ถ่ายกระดาษไม่ถ่ายที่สตูเหรอ
สเปอร์ครองบอล 20%
โอ้ยน้อยมาก
เชลซีครองบอล 80%
โอ
มึง้ไม่ต่อเติมแล้วก็เลยเหรอ
ย จดนะจดและจำคุณนนทกร
สเปอร์ ก็
มึงหยุดยาเองใช่ไหม
ฮัดสันโอดอย ลากบอลหลบกระจุยกระจาย
หลบใครบ้าง
หลบฮอยเบิร์ก แตะลอดดักเบิร์กวาย้
โอ ย
ไดเออร์เข้ามาซ้อนก็หลบได้อุ้ย
โอ้ยพรวด
3 คนแล้ว ตบเข้ามา
ตบเข้ามา
เป็นทางฝั่งจอร์จินโญ่ปุ๊บอีกคิดได้ประมาณแบบได้บอลแล้วคิดได้ประมาณ
จอร์จินโญ่เติมเข้ามา เสี้ยววินาที
2 นาทีได้เลยเพราะว่าโอดอยหลบผู้เล่นสเปอร์หมดแล้ว
หมดแล้วไม่เหลือใครแล้ว
หมดแล้ว
ทำให้คิดได้ create
หมดแล้วแฟนรายการหมดแล้วไปหมดแล้ว
เขาจ่ายไซก้อย
อันแน่
ไซก้อยเนี่ย
ควาลิสมา
โอ้อย่างนั้นเลย บอลเนี่ยเฉียดจมูกไดเออร์
ไอสัตว์กว่าจะจบลูกแรก
ปุ๊บมันผ่านปุ๊บแล้วคนที่จะเติมขึ้นมายิง
คือ
ตีโมแวร์เนอร์
ยิงเข้าไป
ตรงตาข่าย
มาแล้ว
ยิงลอดดากฮูโกโยริสเขาเรียกว่าดากไหม
โอ้โห
ไม่อยากจะคิดทำชิ่งด้วยกันสี่
แก้ยากชิบหาย
ทำชิ่งด้วยกัน4 ครั้ง
สี่โอ้ย
ผมเคยบอกแล้วว่า
บอล 1-2 ตกยุคแล้วนะพี่
กระจอก
เป็นไร1 2 3 4
บอล 4-5
บอล
แน่บอล 4 5
มันกระจอกมันยุคเก่าบอล 4
ถามว่าเนี่ยแมนยูต้องมานั่งเล่นบอลแบบ 1-2-1
1 2 1 2
ไม่เราไปใช้ความสามารถบูโน่เฟเนส 1 2อันนี้
บอลโบราณ
บอล
4
บอล 4-5
บอล 4-5 เมสันเมาส์ทำชิ่งกับเมส
5 คนพิมพ์มาบอล4แม่มึง
ทำชิ่งกับอลองโซถึง4 ครั้ง
โอ้โหไอ้เหี้ยนี่เก่ง
หลุดไปริมเส้นซัดแสงหน้าเข้าแบบคือแบบเข้าสามเหลี่ยม
เอาลองโซ่ยิงเหรอ
คือโยริสแบบเอามือปัดแม่งแบบปัดไม่ทันเพราะว่าลูกแม่งบอลแบบอย่างเซี่ยวหลิมยี่อ่ะ
ถุงมือติดไฟ
โอ้ยเข้าเลย
อุ้ยเฮ้ย
เนี่ยถึงที่มาของลูกไฟ
อืม
แล้วก็จะทำนี่ ของเขาชูเลยนะชูเชลซีเราชูสิงห์นะครับนี่ไง อย่างนี้เลย
นี่ฮะ
2-0
คุณสายชนบอกพี่เสื้อดำเหนื่อยไหมครับ
แดกยา แดกยาได้นะมึงอะ
จบด้วยสกอร์ 2-0 สบายแล้วเราก็จะขึ้นไปอยู่
ฮะ
top five
คุณณัฐพัฒน์หมอเสียใจด้วยคุณไม่มีโอกาสหายแล้ว